ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องภูเกมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม PUBG กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นทีม4กันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เราจะไป ตรง ไม่เอาดีกว่าไปทีม4ช่วงนี้ก็ไม่ได้ stream แอป Nimo นะครับ เดี๋ยวก็กลับจะมา stream แล้วนะครับ เพราะว่าต้องอยากให้ลงคลิปเยอะๆก่อนนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดเลย ฮัลโหล อ้าว ทำไมเพื่อนทีมเรามีอยู่แค่นี้ แล้วเบอร์4ติดตามเบอร์2อันนี้ผมก็มาเล่นทีมนะครับ แต่ผมจะไม่คุย เสียง อะไรเขาพูดอะไร กำลังติดตามดิ่ง RP ทำไมของเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ เอาเฮ้ย นาย ใจเย็นนะนาย เน็ตนายหลุดเหรอ ทุกคน ช่วงนี้ก็น่าจะเล่นPUBGบ่อย Free Fire เราต้องเปลี่ยนเกมบ้างนะ เดี๋ยวคนดูอาจจะเบื่อก็ได้นะ อ้าว นึกว่าเพื่อนแย่งปืนทัน โธ่ ใครยังไม่ได้เล่น ด่านธรรมดาของ PUBG นะครับ เขามี ตู้สุ่มหรือที่เล่นเกมมาใหม่นะครับ สุ่มได้พวกของแต่งปืนนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ โอ้ปืนลั่นปืนลั่นทุกคน ถ้าลองเล่นแล้วก็จะติดใจเลย สโคปสี่ต้องการพอดีเป๊ะ ผมจะเล่น PUBG กับ Free Fire สลับกันไปนะครับ ทุกคนอาจจะได้ไม่เบื่อ ตุกตุกครับตุกตุกใครเห็นตุกตุกมั้งครับ บ้านหลังนี้ไม่ใครเก็บไปยังเนาะ ดูซี่ไม่เอา ยังไม่เจอสไน แถวนี้ไม่มีคนนะ เพื่อนพามาไต่แรงแอบปะนี่ <coughs> ถ้า stream ก็ stream PUBG กับ Free Fire ระเบิดควันนะครับ ถ้าเกม Free Fire ก็จะมี ice wall ส่งอะไรมานะ เกาะหนึ่งเกาะหนึ่ง อยากเจอคนจังเลย ผมชอบใช้สโคป3มากเลยอะทุกคน สโคป3ดีสุด กินเค้กทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนหรือคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมก็ได้กินเค้กอยู่นะครับอร่อยมับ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 เลยนะครับ เวกเตอร์ ใช้เวกเตอร์ดีไหมทุกคน ใช้เวกเตอร์ดีกว่า เราต้องตัดสินใจด้วยตนเอง เพื่อนทำไมนายอยู่กับเราแบบไม่ติดเลย แต่นายอยากให้เราโดนเนี่ย เพื่อน ทำไมเพื่อน ไม่พูดคุยอะไรเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดไมค์ดู ฮัลโหลครับ ไม่มีใครได้ยินเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาหน้าตา จะตั้งใจเล่นหน้าดู แล้วเราก็ได้ทำการเจอ KER 98 นะครับ เอ้ย KAR ไม่ใช่ KER ขอโทษด้วยนะครับ ที่พูดผิด ก็หล่อนนิดนึงอ่ะ ของแต่งครบ ด่านนี้นะครับ เราสามารถเจอสังไง ไม่ใช่สังไงดิ สไนได้ง่ายมากเลยนะครับ พูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เพื่อนยิงผิดคนแล้ว นายยิงอ่ะหัดรู้ด้วย แต่เขาเป็นแบบบอทนะครับทุกคน พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ เราไม่ต้องเอาอะไรมากกับบอท บอทยังไงเขาก็ต้องตลกกะลาอยู่แล้ว เพราะชื่อของเขาก็คือบอท แตกหนึ่ง มี ยาเม็ดด้วย ปิดไมค์ ใกล้ถึงวงแล้ว สักลายต้นไม้ เหมือนเพื่อนจะเจอคน ยิงไม่ทัน เห็นแล้วทุกคน ไม่ใช่อีก ฮะ เปลี่ยนทิศไวเกิน เห็นแล้ว แยกตี้กันใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ บ๊ายบาย